สบายดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้เราทำสูตร ยำขนมจีนค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มีขนมจีนลงไป
ขอถุงมือหน่อยค่ะ
แล้วก็ใส่
ปลาซาบะ
เนื้อปลา ซาบะนะคะ
อันเดียวค่ะ
ยั่วไหมคะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้
ใส่เลย
อ
ใส่แล้วมาคลุกไม่แห้งเอ้ยพริกป่นไม่แห้ง
พริกป่นไม่เผ็ดเหรอ
เออ
ยั่วๆค่ะพี่น้องมาเด้อจ้า
อุ้ยเดี๋ยวไปเอาที่บ้าน
กินนำกัน ยั่วๆนะคะ ก็มีปลาซาบะ หรือว่าปลามะเกลนั่นเองนะคะ มาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากกับพี่กับน้องไว้วิดีโอสั้นๆนำมายั่วๆพี่น้องยามแลง
คุณคือน้ำลาย
เสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวสิหั่นให้เบิ่ง เนื้อปลาแน่นๆกันนะคะ ผักสดก็มีเด้อจ้าพี่น้อง ผักสด ยั่วๆจ้า